พ้อคันฮ่มก็เอาคันฮ่มต้นเนาะพี่น้อง โอ้ยพ่ออีแม่ข่อยเอ้ยเฮ็ดหวานจ่อยข่อยตั้งเจ้าโคจะเคอยู่พี่น้อง มึงแน่ล่ะนี่แต่ดอกเห็ด โอ้ยไผสิมาก็มาเด้อมันสิว่านี่จากเด้อพี่น้องมาญาดเห็ดนำข่อย เอิ้นแล้วเด้ออย่าว่าบ่เอิ้นเด้อ ยายกะตายายสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเลาะโคกเลาะป่าคือเก่าละจ้ามาป่าค่ายวารินพี่น้องจ้าไปลุ้นไปติดตามนำกันเบิ่งจ้าสิมานบ่มานซ้ำใดไปกันเลยเนาะ อีหยังเหลืองน่ะพี่น้อง เห็ดละโงก อ้ามันแต่สิบ่พอเนาะพี่น้องเนาะเห็ดละโงกมันเริ่มวายไปแล้ว เห็ดละโงกเห็ดละโงก นี่จุ่มมันพี่น้อง อุ้ยดอกแรกแหกหมานมาพอเห็ดละโงกพอดี พี่น้องเอ้ย โอ้ยเดี๋ยวพาเก็บก่อนจ้ะ หมานๆเด้อ งัดขึ้นก่อนจ้ะพุ่นน่ะจูมมัน มาเอาดอกนี่มันบานบัดนี้ มีแค่นี้บ่หมู่นี่เดี๋ยวหาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเพิ่นเคลียร์เอาก็มีได้สองดอก มุดป่ามาบ่ทันได้เห็นใบตองใหญ่ห้องกระตาอยู่พี่น้องเอาวางไปก่อนเนาะ เห็ดกำพร้าดอกเดียวพี่น้อง เห็ดละโงกกำพร้า พ่อใหญ่ละพ่อให้เก็บแหม <laughs> บ่ได้พ้อเองเด้อดอกนี้ อืมดอกบานแล้วก็มาเอาไข่มันพี่น้อง ไข่จุ่มงามอยู่เด้อนี่ พุ่นน่ะงามเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดอกกระจายกระจายแหม่บ่เป็นจุ่มเลย พี่ดอกหนึ่งจ้ะอุ้ยงามงาม เห็ดขาลายจ้ะพี่น้อง นุ่ม แม่นบ่เห็ดแดงบ่ ดอกนี้สิเป็นตาอยากหัวแท้ ดอกนี้ยุงตอมล่ะพี่น้อง เป็นไข้เลือดออกแล้วเนาะ นอนอยู่ป่าเบิดคืนยุงก็เจาะ เห็ดผึ้งซาดน้อยดอกหนึ่งพี่น้อง ตัดขาก่อนเนาะ พ้อคันฮ่มก็เอาคันฮ่มต้นเนาะพี่น้อง สามดอกเอ้ย ถ้าแม่นดอกตุ่มๆสิคักเลย นี่ดอกนี่ดอกใหญ่ๆนี่ป๊าดจานเข่า สามดอกเดี๋ยวตัดขาก่อนพี่น้อง นี่ดอกงามๆใหญ่ๆ หมดก็ยองข้อข่อยเพราะหมดพี่น้อง <laughs> หมดแดงไปป่าใดก็บ่พ้นแต่หมดเนาะ เจ้าของป่าเพิ่นเนาะ มาถิ่นเพิ่นก็ต้องทำใจเป็นธรรมดาล่ะ สามดอก มันหมานเด้อ พอได้ต้มได้แกงเนี่ย เห็ดระโงกนี่ก็ป่นแซ่บคือกันเด้อนี่ เอาไปปิ้งตำแจ่วเนาะพี่น้อง ก็บ่ทันได้ย่างเลาะหาเบิ่งหมู่เพิ่นคือกันนั่นล่ะ คือเพิ่นมีอยู่บ่จัก เก็บอย่างเดียว พี่ หมู่เพิ่นอยู่พี่ ป๊าด จูมงามพะโล้พะง่ายสามดอกนะคะแม่นจูมคือสิดีเนาะพี่น้อง นี่เห็ดระโงกดอกนี่พี่น้อง โอ้ยคันได้จูมมันเนาะคือสิคัก เห็ดรังเขียวพุ่นพ่อใหญ่แล้วพอเห็ดรังเขียวแล้ว ดอกหนึ่งข่อยก็พอคือกันแล้วนี่อยู่กับเห็ดระโงกนี่เบิ่งแหน่ งามพะโล้พะง่ายพี่น้อง เฮ้ยเกือบแม่นเฒ่าถิ่มเนาะใส่ละขาเพิ่นพี่น้อง หาขาบ่พ้อขาอยู่ไส ดึงขึ้นเลยเนาะ เพิ่นน่ะ เอ้อหมู่นี่ จุ่มๆสวยๆเลย มื้อนี้เพิ่นก็อยากไหว้ล่ะพี่น้องเฮ็ด อัน พี่น้องเพิ่นนั่น แต่ดอกบานๆมันเนาะ พามาเลาะโคกเลาะป่าหาเห็ดละโงกพี่น้อง จะได้ส่ำใดก็ไปลุ้นไปติดตามนำกันพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็ไหว้แล้ว เห็ดเผิ้งก็ไหว้แล้ว พอได้ดอกบานๆผู้ใดก็ดี พุ่นดอกหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวพาไปเอาทางใน ละโงกเหลืองหลอด <laughs> โอ้ย หมู่เพิ่น โหจะเคอยู่ก็มีแต่ดอกบานๆพี่น้อง พี่ เอาดอกพี่ มาเอาหนึ่งดอกเห็ดก็ดี พอแต่ยามเพิ่นบานเถอะเนาะพี่น้องเอ้ยพาเพิ่นส่องก่อน หม้องใดมีข้างหลังมีอีกดอกหนึ่งเดี๋ยวพาไปเอา ตะเอ นี่ดอกนี่ บ่บานแห้งปานใด เอาตรงงัดแล้วพี่น้องเอาบ่ได้ เลิกขาลึก ดอกนี้ขาลึก น่า งามบ่ <laughs> เห็ดไข่รังเขียว เขียวเขียว งูขาวหน่อย ดอกหนึ่งพี่น้อง หมูมันอยู่ไสน้อนี่เนาะ ดอกน้อยหน่อยเห็ดก็ได้ โอ้ย เห็ด หลอดหลอดหนาแรง อุ้ยดอกเห็ดเพิ่นบานหมู่เดียวบ่นี่
แม่นแม่นเก็บ
อุ้ยหมานหมานค่ะพี่น้องป้าเพิ่นพ้อเห็ดเฮ้ยเห็ดละโงกแม่ จะแม่นหมานเนาะพุ่นน่ะ อุ้ย
คอยหาไป
เอ้ยงามงามงามเก็บโลดอ้ายเก็บโลด
มันบานหมดอ่ะ
มันบานเบิดเนาะโอ้ย มาหมู่วานพอดีเด้เนาะ โถจิมบุ่มจิมบิ่มอยู่นี่ก็บ่แม่นบ่อ้าย นี่นี่นี่ว่าแม่นๆเถอะแล้ว เก็บเอาเจ้าคนหมาน เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย พุ่นดอกเห็ด แต่บ่มีกระตาเนาะอ้ายเนาะ <laughs> มาเฮ็ดเวียกก็ได้เห็ดแกงพี่น้องเบิ่งแน่ดอกเห็ดเพิ่น
โอ้ยถ่ารถไถนำกันรถไถมาคันหนึ่ง
แม่น ขนาดมาอั่น
ไปเลาะหาเก็บเห็ด
ไถ มารอเก็บเห็ดซื่อๆได้นี่พี่น้องมาส่องป่าซื่อๆได้นี่เรายังหมานแหละพุ่นน่ะ หมานกว่ายายกระต่ายใหญ่อีก จักดอกละอ้าย มันสิพอสิบดอกว่าแม่นสิพอสิบดอกอยู่ในนี่เขาก็ว่าแม่นอยู่ในนี่ตุ
ห้าหกดอก
นี่อยู่นี่นี่
แม่นบ่จักเดี๋ยว
ว่าแม่นๆล่ะเปิดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่เด้อ
เอาที่เรา จะก็เคลียร์มึงที่
ว่าให้จะเปิดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งโลด
เคลียร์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 
เอาไปป่นก็แซ่บเด้นี่บ่แม่นบ่แกงก็ป่นก็แซ่บเด้นี่ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าเออเดี๋ยวให้อ้ายเก็บก่อน
เคลียร์มึงที่เลย จะว่าเอาเห็ดซะบ่ว่าทายซื่อๆบ่เอาเห็ดซะบ่
โอ้ยให้อ้ายเอาโลดอ้ายหมานเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งขนาดมันมีหยังอยู่ในนี่
เอาโลด
หรือมันตัวซื่อๆใบตองบ่
มันมีน่ะ
มันตัวซื่อๆ
ไม่ตองที่
โอ้ยว่าสิสู้อ้ายเพิ่นหมานคักเนาะเอาแต่หยุมเดียวแถวนี้ก็เต็มถุงแล้วนี่
ใส่ถุง
โอ้ยหมานหมานหมานอ้าย ยายกระต่ายใหญ่จ้ะ ยายกระต่ายใหญ่เก็บเห็ด
ซื้อหยังก่อน
ยายกระต่ายใหญ่จ้ะ
พวกเจ้าหั่นบ่
แม่น
โอ้ที่ว่า ลง YouTube หยัง
แม่นจ้ะ ไอ้แล้วมาหารอเฮ็ดเวียกเราก็ได้เฮ็ดแกงเฮ็ดป่นแล้วพี่น้อง มาถาไถหน้าถาเราอีกขั้นหนึงแล้ววะ มันแล้วยังหมานอยู่ มึงยายกับตายายสิหมานคือเราบ่ไปลุ้นไปติดตามน้ำกันพี่น้องไปไปเฮา อืมพอแต่เฮ็ดแดงนี่แหละบ่ต้องพอเฮ็ดละโงกน้ำเพิ่นดอก เฮ็ดลังแหลกับบานแห้งแล้ว <laughs> ไปทั้งเถาโรยล่าแล้ว มาจุ๋มมาจิ้มแท้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดละโงกก็ได้ <laughs> เฮ็ดละโงกขาวเด้นี่ <laughs> ว้ายเฮ็ดหลอด เฮ็ดหลอดหน้าแล้งยังวะ เฮ็ดตัวนี้พี่น้อง เฮ็ดน้ำหมากบ่นี่ เฮ็ดน้ำหมากเนาะดอกบ่ค่อยใหญ่น่ะ ตีลังกา พี่โอ้เฮ็ดกอนล่ะพี่น้อง จักสิเอิ้นเฮ็ดกอเฮ็ดน้ำหมาก <laughs> มันแดงๆนำกันนี่ล่ะ นั่นหนีแม่นบ่ว่ามันน่าสิแม่นอยู่พี่น้องมาเปิดมันก่อนดู อุ้ยแบบงามเลยจ้ะ นี่เห็นบ่ชื่นชมก่อน มีอีกบ่น้อวันนี้ว่าจะพามาหาเห็ดละโงกก็มาพ้อเห็ดกอคือเก่าล่ะพี่น้อง อันนั้น มันอยากไหว้ล่ะพี่ ดอกหนึ่งพี่น้อง พี่น้องป่าเพิ่นก็ได้แต่เห็ดดอกบานๆคือกัน เห็ดละโงกก็ดี ช่วงนี้เพิ่นก็สิออกเห็ดแนวนี้แหละพี่น้อง เห็ดเผิ้งเห็ดหยังเพิ่นก็อยากไหว้ไปละ เห็ดลังแหล่ หมู่นี่ ผึ้ง ผึ้งทหารพี่น้องเอ้ย ใส่ไปน้ำหมูมัน ไข่หลังเขียวดอกงามๆพี่น้อง
เพราะนั้นครับต้องไปพอน้องเลย
ไข่เขียว โอ้ย หมูเพิ่น <laughs> มีแต่ขาดอกมันไปใส่เบิด ดอกน้อยๆกำลังขึ้น อ๋อพี่น้องเห็ดต่างจะโคจะแคอยู่พุ่นนะ ดอกใหญ่ๆเป็นเครื่องเป็นเค็ง
ออกห่างเนาะ
ดอกใหญ่แห้งเด้ เดี๋ยวตัดขาก่อน อุ้ยพุ่นน่ะนั่นน่ะดอกเห็ดแม่เว้ยตัวโคจะเคอยู่บ้านนี่ เห็ดพี่น้อง จนใหญ่จนบานเบิดแล้วเขาเก็บแตกเบิดละ น้องมาเบิ่งเห็ดตำข่อยเนี่ย ตัวโคจะเคอยู่แม่เห็ดกำลังออกอีกพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ล่ะจุ่มนี่ ดอกอันบานแห้งก็มีพี่น้องเอ้ยพี่ก็แม่น พี่พี่พี่ มาเอาเก็บเอาเก็บเอาพี่น้องเอ้ยมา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 ฝ่ามาเด้อเพิ่นสิเก็บเอาเบิดเด้อนี่ ปลาแตกแน่แล้วเห็ดกำลังออกก็มี ปาดมานแล้วมานแล้วยายกระต่ายใหญ่ พี่น้องเอ้ย พี่น้องดอกตันจุลูอยู่ขากับพ่อขาเป้ยเอ้ยดอกเห็ดพี่น้องเอ้ยมันซ่อนหลายมีแต่ดอกใหญ่ๆตะปุจิปิ พี่น้องเอ้ย ขนาดเหลือเพิ่นเด้อนี่เด้อ เอ้ยมีแต่ดอกเห็ดอร่อย เห็ดเหลือเขาได้พี่น้องขาตันตันจังตัวโคจะเคอยู่ ได้กระต่ายใหญ่เขามาป่านี่ สายๆเอ้ยมีแต่ดอกเห็ด ขาใหญ่ๆตันๆป๊าดผุนเห็ดป๊าดถือบอกหลายดอกแท้ เอ้ยดอกเห็ดดอกเห็ด โอ้ยสนุกสนานพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเก็บเห็ดน้ำข่อย เฮ้ย กำลังออกเห็ดกำลังออก พี่งามบ่ พี่พี่น้องเอ้ย ดอกเห็ดทั้งนั้นเลย โอ้ย มาม่วนมายินน้ำข่อยเด้อ สิพาเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดมันออกอยู่ป่าค่ายทหารว่าดินพี่น้องฟ้าวมาเด้อเขาสิเอาเบิดนี่จาก เบิ่งแน่ล่ะเห็ดเห็ดเห็ด โอ้ยพ่ออีแม่ข่อยเอ้ยเห็ดหวานจ่อยข่อยตั้งเจ้าโคจะเคอยู่พี่น้องเบิ่งแน่ล่ะมีแต่ดอกเห็ด โอ้ยไผสิมาก็มาเด้อมันสิว่านี่จากเฮ้ยดอกเห็ดทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย ดอกเห็ด ว้ายสูนหัวขาดเบิ่งแน่ล่ะเงาใหญ่ๆนี่ เฮ้ย เดินมาถือมือถือเวียนคักเนาะพี่น้องเนาะผุนทั้งผุนก็มีเข้ามาเอามามามาเก็บเห็ดน้ำข่อยนี่ ขนาดเพิ่นลุยมาแล้วได้พี่น้องนี่ยังหลายอยู่นี่ นะดอกเห็ดน้อยดอกใหญ่มีทุกไส้พี่น้อง เฮ้ย พูนน่ะ พูนพี่น้องดอกเห็ด เฮ้ย มันซ่อนน้ำข่อยอยู่บ่โอ้ยจะข่อยสิเว้าคำใดพี่น้องเห็ดก็จะแม่นหลาย โอ้ยดอกงามๆตุปุติปิ อยากให้มาพ้อกันนำกันเด้ เฮ้ยดอกเห็ด พี่น้องเอ้ยถือกินขาไปแล้ว เห็นบ่มีผู้รุ่นก็ยังวะ ดอกเทาก็มีดอกกำลังออกก็มี ไป แต่มันม่วนเด้พี่น้องเอ้ยพี่น้องมันเคลียร์เห็ดไข่จนแตกเบิด
ดอกเดียวแล้วก็หมด
เห็ดไข่ข่อยงามๆพ่อใหญ่พุ่นพ่อใหญ่ละพอล่ะ
เป็นสีจีเขาจีวะ
แตกเบิดจ้ะ ที่สองดอกพี่น้อง พี่ ดอกเห็ดพี่น้อง งามเลยขาลายดอกนี่ ดอกนุ่มๆ บางดอกขออนุญาตเก็บขึ้นมาก่อนเด้อพี่น้องจังค่อยได้ตัดขาเด้อ ใส่ อุ้ยเก็บติล่ะพ่อใหญ่
นั่นกำลัง
เออกำลังเป็นจีขึ้นมา เออ
มันดอกน้อยอยู่หมองไฟหันไฟเคลียร์ก็มี
พุ่น บ่โอ้กำลังออกก็มีเนาะ เด้อพี่น้องมาญาดเห็ดนำข่อย เอิ้นแล้วเด้ออย่าว่าบ่เอิ้นเด้อ ดอกเห็ดตัวละพี่น้อง กำลังหนุ่มๆงามๆเลย พี่ เฮ้ย ดอกกำลังออก เอาขออนุญาตเก็บก่อนเด้อถ่ายมือเดียวเด้อพี่น้องเด้ออันตัดขายากขออนุญาตตัดขาหลังกล่อง <laughs> อย่าเพิ่งว่าข่อยเด้อตัดทุกดอกอยู่พี่น้อง
ออกห่างกัน
อุ้ยงามเนาะพ่อใหญ่
ออก เก็บบ่มาจากเถื่อ
เก็บบ่จักเทื่อแล้ววะ <laughs> มาเด้อมาหยาดเฮ็ดพ่อใหญ่แล้วแน่นี่ อุ้ยดอกตุบุจิบิ พี่พ่อใหญ่เฮ็ดข่อยเก็บบ่เซาก็เต็มตาเองเนาะพี่น้องเนาะ งามๆเลยจ้ะได้เฮ็ดเต็มตาเต็มบุงก็สิพาออกจากป่าได้พี่น้องบาดนี้โอ้ยอยากให้พี่น้องมาหยาดเฮ็ดนำกันเด้มื้อนี้ไปถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายกะตาใหญ่อีกคือเก่าเด้อจ้ะสิพาไปหาเก็บเห็ดม่วนนำกันเด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ ขอได้เฮ็ดหลายเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ